ส้นวาสนานะคะก็คือทุกๆเส้นที่ไปหานิ้วกลาง อ่านิ้วกลางตรงนี้นิ้วกลางนะคะทุกเส้นเลยนะคะที่เดินทางไปหานิ้วกลางก็คือเส้นวาสนาของข้าเจ้าเนี่ยจะมีเส้นวาสนายิบยิบย่อยน้อยย่อยเยอะมากเลยเนื่องจากข้าเจ้าเป็นคนขยันเป็นคนแบบว่าหยิบจับอะไรก็ใช้หาเงินหมดอ่ากิจกรรมก็เยอะอ่าเป่าขลุ่ยก็ใช้หาเงินทำนู่นทำนี่ก็หาเงินตลอดเลยนะคะเห็นอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะเออ ก็ เลยมีเส้นวาสนาหลายเส้นอันนี้ให้ดูแค่บางเส้นเส้นหลักๆที่ใหญ่ๆเส้นเล็กๆเนี่ยมันเยอะเนาะก็เลยไม่ได้วาดให้ดูก็คือมันไปนิ้วกลางถือว่าเป็นเส้นเสา เอ่อเป็นเนินไปเนินเสานะคะถือว่าเป็นเส้นวาสนาทางนั้นเลยเส้นวาสนาที่ดีก็คือว่า เอ่อไม่ควรจะมีขาดมีตอนนะคะแต่ของข้าเจ้าเนี่ยค่ะเส้นวาสนาเนี่ยมันจะมีหลายเส้นนะคะแล้วก็ไม่ต่อเนื่องแล้วก็มีปรับเปลี่ยนเส้นนี้นะคะ ก็คือข้าเจ้ามีการปรับเปลี่ยนแน่นอนค่ะ การปรับเปลี่ยนเส้นวาสนาที่มันไม่ต่อเนื่องเนี่ยอาจจะเอ่อเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งนะคะ หรือย้ายที่อยู่ที่กินหรือมีการ เปลี่ยนที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วจะดูว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะรวยหรือจะยากจนนะคะเพราะอย่างบางคนอะไปถูกย้ายอย่างเป็นตำรวจอย่างเงี้ยถูกย้ายไปในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ต้องการ อะไรประมาณนี้หรือว่าเพื่อนที่ทำงานอยู่ตามบริษัทต่างๆเจ้านายอาจจะให้งานในตำแหน่งที่ ไม่โอเคกับใจก็ได้นะคะถ้า ตำแหน่งที่ ตัวที่เส้นวาสนาที่มันขึ้นเสร็จแล้วเราพอใจหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีเงินเข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นเป็น V ค่ะอย่างนี้นะคะ V V แบบไม่หงายนะ V แบบนี้นะคะ V ก็คือแบบนี้ เส้นวาสนาขึ้นมาใหม่แล้วก็แตกเป็นช่อแบบนี้ดีเลยนะคะก็คือ เติบโตแน่นอนได้เงินแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้พอใจกับการย้ายด้วยข้าเจ้าก็ไม่รู้นะคะว่า จะได้ย้ายไปที่ไหนเพราะตอนนี้ข้าเจ้าก็เช่าบ้านอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีข้าเจ้าก็แฮปปี้ดีมีทั้งหมามีทั้งปลาใช่ไหมคะข้าเจ้าก็เออไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากย้ายไปไหนนะคะแต่ว่า ตามลายมือเนี่ยก็คือจะมีการปรับย้ายค่ะอ่าถ้าไม่ย้ายไปไหนเนี่ยอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยน ที่บ้านที่ข้าเจ้าอยู่ก็ได้บ้านที่ข้าเจ้าอยู่หลังเนี้ย เจ้าของบ้านอาจจะ renovate ใหม่ให้มันดูดีขึ้น ก็ได้ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าคือตัวเองก็มีความสุขกับการอยู่ที่นี่อยู่แล้วไงอ่าแต่ว่าลายมือมันขึ้นว่ามีการปรับเปลี่ยนที่อยู่เออหรือว่าเขาจะไล่ข้าเจ้าออกจากบ้านไม่ให้เช่าก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะไปอยู่ที่ใหม่แต่ว่าถ้าลายมือขึ้น V แบบนี้นะคะ ย้ายไปไหนก็ได้เงินแล้วก็ชีวิตจะดีกว่าเดิมนะคะอ่าแล้วก็ถ้า งานเนี่ยก็มีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะข้าเจ้าก็เออเตรียมว่าเออถ้าเราเลื่อนตำแหน่งจากตำแหน่งเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างก็เตรียมพร้อมไว้เพราะลายมือเนี่ยคือลายแทงชีวิตเรารู้ล่วงหน้าเราก็เตรียมพร้อมเอาไว้อย่างพวกเข้าของอะไรอย่างเงี้ยข้าเจ้าก็เก็บเป็นที่เป็นทางอยู่แล้วอะค่ะก็คือย้ายก็ย้ายได้เลยอะไรประมาณนี้คือเตรียมพร้อมเพราะว่าย้ายแล้วก็รวยนะคะย้ายแล้วก็ดีนะคะอ่ะทั้งสองมือเลยนะคะเพราะว่าเส้นวาสนามีการย้ายทั้งสองมือเลยก็คิดว่าย้ายเพราะคือข้าเจ้าอ่ะดูลายมือของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ไป confirm กับหมอดูมืออาชีพด้วยเอาก็ท่านก็ว่ามีการย้ายนะคะเพราะว่าท่าน confirm นะคะมีการย้ายหรือเปลี่ยนที่อยู่จากที่ข้าเจ้าเช่าอยู่ปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่ย้ายเจ้าของบ้านเขาก็อาจจะปรับปรุงให้ข้าเจ้าอยู่ที่สบายขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าไล่ข้าเจ้าออกไปอยู่ที่อื่นไม่ให้เช่าแล้วอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าย้ายแล้วรวยก็ไม่เป็นไรค่ะย้ายไปไหนก็ได้เช่นกันเพื่อนๆลองสังเกตในมือตัวเองนะคะ